สวัสดีครับผมพบกับพ่อบ้านเล่นเกมอีกครั้งครับวันนี้เราอยู่กับเกม Who Is นะครับเป็นเกมแนว โอเคนะครับก็เป็นเกมแนวลับสมองอีกเกมหนึ่งนะครับที่แบบโอ้ยกำลังฮิตเลยนะฮะ เขาจะมีคำถามอยู่ด้านบนนะเขาก็ถามเราว่าเจ้านกอยู่ไหนนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเจ้านกมันอยู่ไหน เขาก็มีวงกลมๆมาแต่ละด่านก็จะมี มีปริศนาหลากหลายอย่างให้เราได้เล่นกันนะนี่เราเพิ่งอยู่ในด่านที่ ยี่สิบนิดๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอหาเจ้านกก่อนนะครับ นกมันจะมาอยู่ในน้ำได้อย่างไรฮะงงงงนกมันต้องอยู่บนฟ้าหรือเปล่า นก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 โอ้โหบนฟ้าไม่มีครับแสดงว่า เจ้านกอยู่ที่ไหนนะครับอ๋อแมวยังอยู่ในน้ำได้เลยฮะ ไม่ใช่ นะฮะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ พอละ อันนี้ผมเล่นไปนี่ผมนิ้วผมดันไปมันก็บังบัง บังจอไปด้วยครับมองไม่เห็นเลย เอ้า โอ้นี่คือนกใช่ไหมฮะนกอยู่ในน้ำนะปากน้ำแหลม ให้อาหารเจ้าเหมียวหน่อยก่อนมันกระโดดเข้ามาในตู้ปลา เขาว่า ก็จริงๆ เอ่อ ตอนนี้ผมกำลังทำเหมือนขุดเหรียญฟรีอยู่นะครับทางพวกเหรียญคริปโตนะฮะ เดี๋ยวให้ผมถึงถึงฝั่งฝันกันเดี๋ยวจะบอกนะครับตอนนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่เพิ่งหัดเล่นนะฮะ ใครเป็นคนทำไม่ใช่ฉันนะโหดร้ายที่สุด
O.
ใครเป็นคนทำเนี่ยฮะก็จะหาหลักฐานนี่ขามีรอยป่ะ มีรอยรองเท้า เขานี่อะไรไอติม ใช่ไหมเหมือนถ้วยไอติมเลยนะครับเดี๋ยวนะคนนี้ปากปากใครเลอะหน้าใครเลอะแขนใครเลอะมือถือโทรศัพท์ มีไอติมหัวโล้น เดี๋ยวนะครับขอดูนิดนึงนะ ไม่ใช่ฉันนะโหดร้ายที่สุดแต่ทำไมคนนี้ขามีรอยอะไรครับรอยรองเท้าเหรอ ไม่ใช่เขาให้หาเบาะแสเพิ่มนะครับเมื่อกี้ผมกดผู้หญิงไป เป็นเกมแนวปริศนานะครับเล่นสนุกสนุกเอ้ยผมนี่ไง เออเราก็ว่าแล้วเนี่ยผู้หญิงเป็นคนทำนะครับมีทั้งผมมีทั้งรอยเท้า มีรอยนิ้วมือที่ขาของเธอมีเส้นผมอยู่ที่พื้นนะครับมีขา ส้นสูงที่หักแตกอยู่นะฮะอ๋อ แถมเธอยังยืนทนโทษอยู่นั่นไม่โปรเลยนะ เออมีคนเป็นเอเลี่ยนแฝงมาเร็วเข้าคุณนายนะครับด่านต่อไป ใครอยากใช้ตัวช่วยก็อยู่ด้านล่างนะครับใช้ตัวช่วยเอ้า เจอแล้ว โอ้โห ต้องหัดช้อปปิ้งออนไลน์บ้างนะเจ้าเอเลี่ยนโอเคไปต่อครับ นี่นะครับแล้วก็จะมีให้หาของกินห้าจุดนะครับนี่ เป็นเกมที่แบบหลากหลายไม่น่าเบื่อนะครับสำหรับเกมนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เล่นกันใต้คลิปวิดีโอครับด่านมันน่าจะมีเยอะอยู่นะ นี่เราเพิ่งอยู่กันยี่สิบกว่าๆนะครับยังไปไม่ไกล ก็ไม่ได้ยากถ้าจนเกินไปนะเกมยากจนเกินไปเราก็เล่นไม่สนุกนะครับว่าไหม ยากบ้างง่ายบ้างเนี่ยเหลืออีกสามอันนะฮะ กระดูก เหลือโบกับแก้วน้ำนะครับ ไหนอยู่ไหนฮะอยู่ไหนแก้วน้ำอยู่นี่เปล่า ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่เล่นพร้อมกันนะครับผมผมไม่เคยมาแอบเล่นก่อนแล้วมาไอ้นี่นะ โบอยู่ไหนครับโบ โบอยู่ไหนครับเนี่ย จิ้มมั่วไปสองสามทีไม่มีเวลาไม่มีอะไรจิ้มมั่วได้ครับ จิ้ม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 มันโบมันเป็นสีแดงๆผมขออนุญาตจิ้มมั่วนะฮะหาไม่เจอ อะไรวะ เออก็เป็นได้นะครับเมื่อสักครู่นี้อยู่ตรงจมูกสุนัขนะครับน้องหมา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ <laughs> คนรักสัตว์ที่แท้ทรูนะฮะ ก็มีกดหมุนเล่นได้นะครับแต่มันก็ติดโฆษณาผมก็ขอไปต่อกัน ขนาดนี้แบบไม่ได้ทำอะไรก็จะมีมาเรื่อยๆ อ่ะอีกสักด่านนึงนะครับใครควรได้เป็นแฟนของเธอผมรักคุณแต่งงานกับผมนะเดี๋ยวจะดูดอกไม้มีประกาศจับไปตาคนนี้ก็เป็นโจรแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะคนบีไม่น่าใช่นะครับ เขาให้หาเบาะแสก่อนใช่ไหม เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะฮะมันก็ไม่ได้มีเวลาจับอะไรนะจิ้มจิ้มได้แต่งงานกับผมนะ ใครควรเป็นแฟนของเธอใครควรได้เป็นแฟนของเธอ เดี๋ยวนะ อ๋อหาเบาะแสก่อนนะครับ อ๋อแหวน อ้าว อ้าว เพราะอะไร คนอ๋อคนหนึ่งมีแหวนแต่งงานแล้วส่วนอีกคนก็เป็นอาชญากรจะหาแฟนอ๋อก็เหลือคนสุดท้ายที่ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวพ่อบ้านเล่นเกมขอ จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ลองไปหาเล่นกันดูนะครับสนุกดีอันนี้ผมก็เล่นไปนิดเดียว มันยังมีด่านอีกเยอะแยะให้เราได้นี่ ผมเพิ่งอยู่ยี่สิบแปดเองนะครับดูด่านนะ โหเป็นไงฮะใครที่ชอบเกมแนวไขปริศนาแบบ ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับก็เอาโหลดไปเล่นกันได้ฮะนี่ดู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 นะฮะดูนะครับดูนะครับ ไม่ได้จบกันง่ายๆครับบอกไว้ก่อนไม่ใช่น่าเบื่อนะฮะ มีไม่ต่ำกว่าสองร้อยด่านแล้วก็ยังจะมีอัปเดตต่อไปเรื่อยๆครับสำหรับคลิปนี้พ่อบ้านเล่นเกมมาขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ